บางตัวมันต้องไล่จับ นะพวกนี้ผมจะไม่ประกอบมัน
ขยับใช่ไหมครับ
ผมประกอบเสร็จแล้วผมก็แค่ตรวจเช็คแค่นี้
จะหยอดน้ำมันแค่เฉพาะทับทิม
คือส่วนมากตัวนี้มันจะไม่ลงกันแต่ว่าถ้ามันลงมันก็เช็คแค่นี้ก็ได้
ไอตัวคู่กลาง
ถามว่าตัวอื่นลงไหมอันนี้เราก็จะมาไล่ดูว่า
ใช่ไหม
ตัวอื่นลงไหมก็ เห็นไหมมันหยอดตรง
อ๋อตรงนู้นหมุนก็คือไว้ตีลังกา
ทับทิมทับลงได้ มันลงกันครบละ ดูมือผมนี้เนี่ยผมจะไม่ยกไว้ผมจะคาไว้อย่างนั้นก่อนจนกว่าผมจะมั่นใจได้ว่า มัน ไม่กระดกหนี ผมยังมาขันไม่แน่นนะ ผมจะไล่มาขันตามอันนี้ไปทีละจุดก่อนให้มันล็อกได้อย่างน้อย2ตัวก่อน ถ้าเรากลัวว่ามันจะกระดิกอะไรพวกนี้เราจะต้อง
เนี่ยครับ
ไหม
มันโดนล็อกอยู่
ใช่ เรากลัวว่ามันจะ ทำให้หลงตาตาลายแล้วก็ดึงสต็อปมันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันหลอกตามันตาลาย
ครับ
ล้าง นะ
ขยับใช่ไหมครับ
ประกอบ ผมประกอบเสร็จแล้วผมก็แค่ตรวจเช็คแค่นี้ คือส่วนมากตัวนี้มันจะไม่ลงกันแต่ว่าถ้ามันลงมันก็เช็คแค่นี้ก็ได้
อย่างนี้ทับทิมอยู่ในนี้เห็นไหม สีแดงๆเนี่ย
ครับ
ถามว่าตัวอื่นลงไหมอันนี้เราก็จะมาไล่ดูว่า
ต้องถามว่า ผ่านหายมาก็
ตัวอื่นลงไหมก็
งอมไหม
ทำไมต้องมีทับทิม
เห็นไหม กัน
อ๋อตรงนู้นหมุนก็คือ
การสึกหรอ ถ้าสมัยก่อน
มันลงกันครบละ
มันไม่มีทับทิมมันจะเกิดการสึกหรอได้ง่ายขึ้น พวกนี้มันจะช่วยลดในการสึกหรอดูมือผมนี้เนี่ยผมจะไม่ยกไว้ผมจะคาไว้อย่างนั้นก่อนจนกว่าผมจะมั่นใจได้ว่า มัน ไม่กระด หนี ผมยังมาขันไม่แน่นนะ ผมจะไล่มาขันตามนี้ไปทีละจุดก่อนให้มันล็อกได้อย่างน้อย2ตัวก่อน บางตัวมันต้องไล่จับ